สวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับนี่จะนำเสนอแนวทางการตัด ตัดปูนฝังท่อ สีเหลืองนี่ครับแนวทางการตัด ใช้ไฟเบอร์ตัวใหญ่นะครับนี่ใช้มากิต้าใบเจ็ดนิ้วนะครับ ตัดปูน อิฐอิฐมวลเบานะครับ เละครับวันนี้ โหดเลย ต้องโหดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เอาผ้าออกไอ้สาวผ้ากั้นนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะโดน
ออกแล้วออกแล้ว โอเคตัดบล็อกก่อนนะครับ อืม เอาเนี่ย ครับท่านมาขอจบแนวทางการตัดปูนฝังท่อ พี วี ซี เหลืองนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ฝังท่อฝังสวิตช์ฝังปลั๊กฝังต่างๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ